มีอาการผะอืดผะอม รู้สึกรับประทานอาหารได้น้อยลงและไม่อร่อย ท้องร้อง แต่ก็รับประทานไม่ได้เลย มีอาการลักษณะนี้มาเป็นเวลาเกือบสัปดาห์แล้ว นี่คืออาการจากผลข้างเคียงของยาหรือไม่ ควรทำอย่างไร เชิญพี่หมูค่ะ
ค่ะ มีอาการผะอืดผะอมนะคะ หลังจากที่ว่าหายดีแล้ว โอเค ก็อาการแรกหายเรียบร้อยนะคะ อาการผะอืดผะอมเนี่ยมันก็คือร่างกายมันปฏิเสธ ก็คือเขาแสดงอาการว่าเขาไม่อยากจะทาน เพราะฉะนั้นพอเราจะทานเนี่ย ถึงถึงท้องมันจะร้องแต่เขาก็แบบ ร่างกายมันไม่รับอ่ะ เหมือนผู้หญิงที่เขาแพ้ท้องอ่ะ ร่างกายมันไม่รับอาหารมันก็จะจะทำให้เหมือนคลื่นไส้ อันนี้ก็เหมือนกัน พอเรามีอาการผะอืดผะอม ถ้ามันทานไม่ได้หรือทานได้น้อย เราก็ทานแต่น้อยก็ได้ค่ะ หรือถ้าทานไม่ลงก็อาจจะเอาอาหารไปปั่นเพื่อให้มันทานง่ายนะคะ เอ่อ เอาไปปั่นแล้วก็ทานเป็นอาหารที่ปั่นก็ได้ เขาก็จะดูดซึมง่ายนะคะ มันก็ไม่ต้องทานที่ปริมาณที่มากด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นมาเกือบสัปดาห์ อ่า มีผลข้างเคียงหรือไม่ผลข้างเคียงถ้าเรากังวลว่า เออ เราจะมีผลข้างเคียงจากยาที่มันตกค้างในร่างกาย เราอาจจะใช้วิธีถอนพิษด้วยยาเก้าเม็ดได้ค่ะ เราก็ปรับสมดุลดูว่า เออ ถ้าเราทำแล้วเราสบายขึ้น เราก็ทำ ทำเม็ดนั้นต่อไปก็ได้ค่ะ เพราะมันก็มีหลายตัวเลือกนะคะ ในการที่ว่าจะ จะถอนพิษ อ่า อาจจะลองทำดีท็อกดูซิมันเบาเนื้อเบาตัวขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มีท่านใดจะเสริมไหมคะ
ขอบคุณค่ะพี่หมู น้องกุ้งมีไหมคะ
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องของฟันนะคะ ก็จะบอกว่าจริงๆ ถ้าเราปวดฟันนะคะ ก็แนะนำให้ไปเจอคุณหมอแล้วดีกว่าค่ะ เพราะว่าบางทีเราซื้อยารับประทานเอง เราก็ไม่รู้ว่ายาเป็นยังไงอะค่ะ เพราะว่าเอ่อในเรื่องของฟันนะคะ มันมันไม่ใช่เป็นอวัยวะทั่วไป ก็จะมีบางส่วนที่จะถึงกับสมองอะค่ะ ซึ่งค่อนข้างมีผลต่อร่างกายเยอะอะค่ะ แล้วก็อาการผะอืดผะอมอะค่ะ ถ้าเป็นผะอืดผะอมมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าร่างกายตอนนั้นมันไม่รับยาเลยไม่รับอะไรแล้วอะค่ะ แสดงว่าร่างกายเรามีปัญหาในจุดจุดหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่หมูบอกอะค่ะ ก็คือเราก็มาถอนพิษอะค่ะ แต่ถ้าทางที่ดีอะค่ะ ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟันก็ให้ไปหาคุณหมอฟันไปตรวจนะ เพราะว่าถ้ายังไงเนี่ยเราจะได้รู้เพราะว่าฟันเนี่ยก็เห็นหลังๆก็จะมีปัญหาบางอย่างก็จะกระทบแรงเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ขอเชิญพี่หน่องค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะก็เรื่องของการปวดฟันนะคะ ก็เสริมของ น้องกุ้งอุ่นไอธรรมนะคะ จริงๆแล้วการกินยาแก้ปวดมันเป็นแค่บรรเทาอาการนะคะ ก็แนะนำให้ไปพบทันตแพทย์ล่ะค่ะดีที่สุด เพราะว่าพอเราจะได้รู้สาเหตุว่าปวดจากอะไรนะคะ เพราะว่าการบรรเทาอาการไปเรื่อยๆแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันไม่ได้แก้ที่สาเหตุ แล้วก็ การดำเนินของโรคมันอาจจะลุกลามไปใหญ่โตค่ะ จนไม่สามารถจะเก็บฟันซี่นั้นไว้ได้นะคะ แล้วในส่วนของที่กังวลเรื่องอาการข้างเคียงก็พี่หมูตอบไปแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเพราะจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากยาหรือไม่ใช่จากยาก็ได้ค่ะ อันนี้ตอบสั้นๆประมาณนี้นะคะค่ะ ขอทุกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หน่อง มาทันเหตุการณ์ <laughs> เภสัชเรา แนะนำเรื่องยาได้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่เภสัชอย่างเดียวนะคะพี่พี่แหม่ม
ค่ะเชิญคำถาม ค่ะ
ก็เป็นผู้ช่วยหมอฟันด้วยนะคะพี่หน่องอะ คืออยู่อยู่กับหมอฟันมาด้วยอะค่ะ ค่ะ